สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมมาตัด ดาวเรืองนะคะ ถ้าดอกใหญ่แบบนี้ บ้านไร่วังพยอมก็จะเอาส่งตลาดนะคะ ถ้าดอกใหญ่แบบนี้ก็คือดอกละหนึ่งบาทนะคะ ถ้าเล็กลงมา ก็ จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ ก็จะ ดอกละห้าสิบสตางค์นะคะ ถ้าเป็นดอกเล็กๆบ้านไร่วังพยอมวันนี้ก็จะตัดแล้วก็ เอาตากนะคะ เพื่อทำชาดอกดาวเรืองนะคะ เพื่อบำรุงสายตา ของคนที่ ในตา เวลาเจอแสง ในตาจะรู้สึกว่า มัวมัวพร่าพร่ามองภาพอะไรก็เบลอๆนะคะ ถ้าเราได้กินชาดอกดาวเรือง ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ในตาดวงตาของเราที่ว่ารู้สึกว่ามองภาพเบลอๆเลือนเลือนลางๆนะคะ ก็จะหายนะคะ เข้ากับสู่สภาพเดิมๆนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เลยพาเพื่อนๆมาตัด ดอกดาวเรืองนะคะ ถ้าเป็นดอกเล็กแบบนี้นะคะ ก็จะตัด ตากเพื่อเป็นชาดอกดาวเรืองนะคะ แพ็คใส่ถุงจำหน่ายได้นะคะ เพราะว่าของบ้านไร่วังพยอมนี่ ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช้สารเคมีเลยแม้แต่ นิดเดียวนะคะ ไม่ว่าเป็นปุ๋ยหรือว่า เป็นยาเพื่อป้องกันแมลงนะคะ จะไม่ใช้โดยเด็ดขาดนะคะ เราก็จะตัดคัดดอกนะคะว่า ถ้าดอกไหนเล็ก เราก็จะคัดไว้ ดอกแบบนี้นะคะ คือดอกที่บ้านไร่วังพยอมจะเอาตากนะคะ คือดอกเขา กลีบใจกลางตรงนี้นะคะ คือฟูหมดแล้วนะคะ ถ้าใจกลางเขายังอยู่ก็คือว่าตรงกลางนี้เขายังยังอ่อนอยู่นะคะ ก็คือว่าคุณภาพก็ยังไม่ดี สำหรับอย่างนั้นที่มีใจกลางนั้นสำหรับการร้อยมาลัยนะคะ แต่สำหรับแบบนี้คือ การเอาตาก เพื่อทำชาดอกดาวเรืองนะคะ เป็นยาบำรุงสายตาอย่างดีนะคะ เพราะว่าปลอดสารพิษ แต่การที่เราจะซื้อดาวเรืองจาก ท้องตลาดมานั้นบ้านไร่วังพยอมไม่รับประกันนะคะว่าปลอดสารแน่แท้แค่ไหนนะคะ เพราะว่าทุกคนมักจะ ต้องใช้สารเคมีอยู่เสมอ เพราะว่า โรคพืชแมลงจะเยอะนะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมนี้จะไม่มีนะคะ เพราะว่าตัวเองคือ เป็นคนที่แพ้สารเคมีทุกชนิด นะคะ สารพิษอะไรนี่จะใกล้ไม่ได้เลย จะเกิดอาการคลื่นเหียนปวดหัว ท้องเสียทันทีนะคะ ถ้ามีใจกลางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะมีตรงใจกลาง เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือสำหรับการร้อยมาลัยนะคะ นี่ค่ะ คือเราจะตัดแบบนี้นะคะสำหรับการร้อยมาลัยหรือว่า เป็นดอกไม้กำไว้บูชาพระนะคะ เดี๋ยวไปดูตอน เรียงตาก ใส่ กับกระด้งนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงการคัด ดอกดาวเรืองแล้วนะคะ ถ้าดอก ที่เรา จะเอาตาก ก็คือดอกที่เรียกว่าไม่มีใจกลางแล้วนะคะ นี่คือดอกที่มีใจกลางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะ เอามาตากได้นะคะ เพราะว่าตรงกลางนี้ก็คือคุณภาพของเขายังไม่มี ในปิดประสิทธิภาพ ที่จะเป็นสมุนไพรนะคะ ส่วนถ้าเอาไปร้อยมาลัย ก็เป็นคุณภาพที่ดีมากนะคะ จะไม่โรยง่ายนะคะ จะเอาไว้ได้หลายวันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมาคัดแยกก่อนนะคะ แบบนี้นะคะที่เราจะเอามา ตากทำชาดอกดาวเรืองนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ มาบอกกล่าวกับเพื่อนๆนะคะ ใครมีดาวเรืองที่ปลูกไว้เองสามารถที่จะทำทำชาดอกดาวเรืองได้นะคะ การที่หลายๆคน ทำช่อง มักจะเพ่งอยู่กับ คอมหรืออยู่กับมือถือตลอดเวลานะคะ ทำให้ สายตาของเราเนี่ยอาจจะหมวดปวดเมื่อยล้านะคะ เราต้องพักผ่อน แต่เมื่อเราไม่มีเวลา เพราะเราต้อง ตอบคอมเมนต์ ต้องไปเยี่ยมเพื่อนหลายๆคนนะคะ ทำให้เราเกิดตาพร่า ตาเบลอ มองภาพไม่ชัดนะคะ ก็ ใช้ชาดอกดาวเรืองนะคะ กับชงกับน้ำ ดื่ม ในตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ได้นะคะ ของทุกๆวัน ในระยะเวลาหนึ่งเดือน เราสามารถที่จะ รู้ผลได้ทันทีเลยว่า คุณภาพของดอกดาวเรืองนั้นสามารถที่จะช่วยคุณได้ ในขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็มาบอกสรรพคุณของดอกดาวเรืองนะคะ ว่าเป็นสมุนไพรใกล้ตัวอีกชนิดหนึ่ง ที่มีดอกสวย มีชื่อเป็นสิริมงคลแถมเป็นยา ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือดาวเรืองที่บ้านไร่วังพยอมได้คัดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ คือดอกที่ ใจกลางไม่มีแล้วนะคะ คือเป็นดอกที่เต็มนะคะ สามารถที่จะเอามาทำชา ดอกดาวเรืองได้นะคะ อันนี้ก็ สำหรับชาวสวนดอกดาวเรืองที่ไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ แต่ต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าไม่ใช้สารเคมีเลยแม้แต่ปุ๋ยนะคะ ก็สามารถที่จะ ผลิต ออกมาทำชาดอกดาวเรือง ให้กับคนกินที่รักสุขภาพ รักสมุนไพรได้นะคะ เป็นรายได้เสริมนะคะ เราก็จะแพ็คใส่ ดอกประมาณนี้ก็ใส่ประมาณสิบดอก สิบดอกยี่สิบบาท หรือว่าหกดอก สิบห้าบาท ก็ได้นะคะ ก็เป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะ โดยที่เราไม่ต้องตัดทิ้ง คือเป็นดอกที่เล็กแล้วก็ไม่ได้ขนาดนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยองก็มาบอกกล่าวกับเพื่อนๆ ทุกๆคนนะคะว่า สุขภาพสายตาของเรานี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รักสุขภาพนะคะ วันนี้ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ